สวัสดียามสายๆ ของประเทศเดนมาร์กค่ะพี่น้องค่ะ ข้างนอกก็เย็นจ่อยๆ หนาวคัก หนาวอีหลีจ้ะพี่น้อง แดดเดือดก็บ่มี เย็นจ่อยๆ อยู่พี่น้อง เย็นมาฮอดข้างในเลยบัดนี้ ข้างในก็อุตส่าห์เปิดแอร์ตั้ง 29 องศาก็ยังบ่ฮ้อน ยังบ่ฮ้อน ยังบ่อุ่นเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศข้างนอกมันหนาวแฮงจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้มาดามก็สิพาพี่พาน้องมาเปิดของขวัญ ของขวัญคริสต์มาสนั่นพี่น้อง เพราะว่าสั่งทางอินเทอร์เน็ต ตอนที่วันคริสต์มาสวันที่ 24 เนาะ เขาเจ้าปิดเบิด ของอันมาบ่ถึง มาบ่ทัน สั่งหลาย สั่งหลายจ้ะ อาจสิส่งผิดบ้านก็ได้ มีเด้พี่น้อง ส่งผิดบ้านจั่งซี้นะ แบบว่าโทรศัพท์ข้างหน้าข้างหลังมันสิคล้ายๆ กัน คันแม่นอันโทรศัพท์ผิดไปตัวหนึ่งสองตัวจั่งซี้ก็สิส่งล่าช้าแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง อันส่งผิด บางกรณีก็ส่งผิด เคยอยู่พี่น้องส่งผิด แต่ว่าส่งผิดเขาเจ้าก็บ่เอาดอกพี่น้อง เขาเจ้าก็บ่เอา เขาเจ้าก็สิคืนว่าซั่น เขาเจ้าก็สิตามหาจั่งซี้นะ สิมีอยู่จ้ะ ทางประเทศเดนมาร์กนี่ คันแม่นกรณีว่าส่งจดหมายผิด หรือว่าส่งกล่องผิด กล่องส่งพัสดุผิดจั่งซี้ เพิ่นสิบ่เอาจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิคืนจ้ะ คันเป็นบางประเทศ ฮะ เรียบ <laughs> มื้อนี้นี่จ้ะ กล่องที่ได้มา เป็นอีหยังเฮาก็มาเบิ่งกัน เบิ่งพร้อมๆ กันเลยล่ะพี่น้อง เปิดให้เบิ่ง ให้เห็นพร้อมๆ กันเลยล่ะ มาดามบ่ทันได้เบิ่งดอก เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นสั่งให้ พ่อบ้านเพิ่นสั่งให้เนาะ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้อง มีพี่ผู้หนึ่งเพิ่นถาม มีพี่ผู้หนึ่งเพิ่นถามมาดามมา มาดามก็อยากเอามาแชร์ เอามาแบ่งปันให้สู่ผู้สู่คนได้รับรู้เนาะจ้ะเนาะ บางคนเพิ่นก็บ่ทันได้รู้ บางคนเพิ่นก็รู้แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้มาดามสิเอากรณีของมาดามมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าหมู่เพิ่นถามมาเนาะว่าหมู่เพิ่นนั่น เขามาอยู่ประเทศเดนมาร์กนี่ เพราะว่าลูกเพิ่นนี่ ลูกเพิ่น เพิ่นก็มีลูกฝรั่งนำ มีลูกไทยนำเนาะ คือกันกับข้อย ข้อยก็มีลูกไทย ลูกฝรั่งจั่งซี้ล่ะ มีลูกไทยคนหนึ่ง ฝรั่งคนหนึ่งจั่งซี้ เพิ่นก็อยากรู้อยากถามเนาะว่าลูกชายข้อยมี ทางนี้เพิ่นจะเอิ้น permanent permanent คือใบอยู่นะจ๊ะ ใบอยู่ เพิ่นว่า อันลูกเจ้ามีบ่ว่าซั่น ข้อยก็ว่ามี ก็ได้กันพร้อมๆ กับของข้อย แต่ว่าอันใบเหลืองนั่น ประมาณเดือนหนึ่งข้อยก็ได้จั่งซี้นะ ใบเหลืองข้อยก็ได้ ลูกก็ได้จั่งซี้นะ พอแต่ได้ใบเหลืองมา ข้อยก็ไปโรงเรียนซี้นะ ข้อยก็ไปเรียน ทางรัฐบาลเพิ่นก็ส่งให้ไปเรียนจ้ะพี่น้อง พอแต่ข้อยอันเรียนจบมาเพิ่นก็หางานให้เฮ็ด ข้อยก็ได้เฮ็ดงาน เฮ็ดก็เพิ่นก็บ่ให้เฮ็ดหลายดอกพี่น้อง เพราะว่าข้อยมีลูก ลูกอะแม่เลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยวจั่งใด เพราะว่าสามีไปเฮ็ดงานต่างประเทศตลอดจ้ะพี่น้อง ไปเฮ็ดงานต่างประเทศ ข้อยก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกสามคนผู้เดียวจ้ะ มันก็เท่ากับว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ เพิ่นก็ให้เฮ็ดงานแค่วันละ 3 ชั่วโมง เพิ่นบ่ให้เฮ็ดหลายดอกพี่น้อง เฮามีลูก เพราะว่าเฮาต้องมีเวลาเบิ่งลูกเบิ่งเต้าพร้อม เฮาต้องดูแลเทคแคร์ลูกอย่างดีเด้อพี่น้อง เลี้ยงลูกบ่ดี ตีลูกตีเต้าจั่งซี้ เขาเอาลูกเฮาไปเด้อพี่น้อง เขาเอาลูกเฮาไปเลยเด้ เขาบ่ได้บอกว่าอัน พ่อแม่ลูกต้องอยู่นำกัน บ่แม่นเด้อพี่น้อง ถ้าเฮาตีลูก ถ้าเฮาเลี้ยงลูกบ่ดีหยังซี้ รัฐบาลเขาเอาไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือกฎระเบียบของทางนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะ เพิ่นก็ถามข้อยมาว่า ลูกข้อยมีใบอยู่บ่ มี ข้อยได้ตอนใดลูกก็ได้ตอนนั้น เขาว่า เอา เพิ่นก็ว่าลูกข้อยคือได้ เขาว่า อันนี้คือของข้อยนี่ คือสามีเพิ่นเฮ็ดเรื่องให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ก่อนข้อยสิมาอยู่เมืองไทย ข้อยก็ยื่นเรื่องมาแล้ว ย้ายจ้ะ ย้ายจากประเทศไทยมาประเทศเดนมาร์กซี้ ย้าย เฮาย้ายจักคนจั่งซี้ เฮาย้ายห้าคนจั่งซี้ เฮาก็แจ้งเขาว่าบ้านหลังนี้อยู่กันกี่คน บ้านหลังนี้ก็อยู่กันห้าคนจั่งซี้ เฮาก็แจ้งเขาหยังเขาจั่งซี้นะเนาะ แต่ว่าลูกสองคนนั้นเป็นลูกฝรั่ง เพิ่นบ่ต้องมี บ่ต้องยื่นเรื่องยื่นอีหยังจั่งซี้นะ เพราะว่าเพิ่นนั่นมีสิทธิ์ เพิ่นใช้สิทธิ์ของเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเป็นลูกของประเทศเดนมาร์กเนาะ เป็นลูกครึ่งนั่นล่ะ เป็นลูกครึ่ง เป็นลูกฝรั่ง ถือจั่งใดเพิ่นก็มีเลือดฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าลูกชายข้อย ลูกผู้ใหญ่ คนลูกไทยน่ะ พ่อเพิ่นเป็นคนไทยน่ะ อันนี้ แต่ว่าพ่อเพิ่นก็ adoptive adoptive นี่คือโอนเป็นลูกเพิ่นนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง โอนเป็นลูกเพิ่นนั่นล่ะ เพราะว่าลูกชายใหญ่ข้อยก็ไปเอาชื่อในโบสถ์จ้ะพี่น้อง ลูกข้อยเข้ามาจั่งซี้ก็ไปเอาชื่อในโบสถ์ทั้งสามคนเลยจ้ะพี่น้อง ไปเอาชื่อในโบสถ์นี่ก็ลูก ถึงแม้ลูกชายใหญ่ข้อยเพิ่นสิมีพ่อเป็นคนไทย แต่ว่าเพิ่นก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกับคนประเทศเดนมาร์ก 100% จ้ะพี่น้องจ้า นี่แหละจ้ะ แต่ว่าในกรณีของเพิ่นนั่น เพิ่นก็ว่าลูกบ่มีใบอยู่ เท่าซุมื้อนี่ล่ะพี่น้อง ลูกบ่มีใบอยู่ พาลูกเข้ามาตั้งแต่อายุขวบหนึ่ง ผู้ใหญ่ประมาณ 3 ขวบ ผู้น้อยประมาณขวบหนึ่ง พาลูกพาเต้าเข้ามาเนาะ พาลูกเข้ามา จนว่า 30 กว่าปีแล้วพี่น้อง ลูกบ่มีใบอยู่จั่งซี้ บัดนี้เขาสิให้ลูกกลับประเทศไทยจั่งซี้ กลับประเทศไทย บัดนี้ญาติพี่น้องเมืองไทยบ่มีแล้ว พ่อใหญ่แม่ใหญ่ตายหมดแล้วจั่งซี้นะ บัดนี้ภาษาก็บ่ได้ เพราะว่าก็พากันย้ายมาอยู่เดนมาร์กตั้งแต่ลูกน้อยๆ เนาะจ้ะเนาะ ตั้งแต่ลูกน้อยๆ พากันมาอยู่จั่งซี้ บัดนี้ใบอยู่ลูกก็บ่มี ภาษาไทยลูกก็บ่ได้ บ่ได้เรียนภาษาไทยเลยจั่งซี้นะ บ่ได้เรียนภาษาไทยเลย บัดนี้ใบอยู่ก็บ่มี เขาเจ้าก็สิส่งกลับเด้บัดนี้ โอ้ย โกลาหลพี่น้อง เพิ่นก็แล่นวิ่งเต้นเนาะ ปรึกษาคนนั้นปรึกษาคนนี้ ปรึกษาคนนั้นปรึกษาคนนี้ แบบหัวอกผู้เป็นแม่เนาะ ก็น้อยอกน้อยใจเสียใจว่าซอยลูกซอยเต้าบ่ได้จั่งซี้นะ เพราะว่าอันนี้เฮาก็เข้าใจอยู่ มาดามเองมาดามก็บ่รู้เรื่องอิหยังดอก เรื่องกฎหมายเรื่องอันนี้ของเพิ่นน่ะ แต่ว่าก็มีแต่สามีเฮ็ดให้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าสามีจริงๆ ก็เพิ่นก็บ่ฮู้เรื่องดอก เพิ่นก็ได้คำแนะนำจากพ่อเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าพ่อเพิ่นนี่เฮ็ดงานในคอมมูน เฮ็ดงานในคอมมูน เฮ็ดงานรัฐบาล เฮ็ดงานอันของอันรัฐบาลที่ว่าเรื่องทางนี้ล่ะ พวกอพยพ พวกต่างด้าว พวกอิหยังซี้นะ พวกแรงงาน พวกอิหยังจั่งซี้ล่ะพี่น้อง จั่งซี้นะ พ่อเพิ่นเฮ็ดงานเกี่ยวกับทางนี้เนาะ จั่งซี้นะ สามีมาดามก็เลยได้ความรู้จากพ่อ พ่อก็ถ่ายทอดให้จั่งซี้นะ พ่อก็ถ่ายทอดให้หยังให้จั่งซี้นะ เพิ่นก็เรียนรู้ไปนำพ่อเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นก็เลย ลูกซี้นะ ลูกข้อย ข้อยมา เข้ามา พวกข้อยเข้ามาจั่งซี้ เข้ามาในประเทศเดนมาร์กนี่ ข้อยได้ใบอยู่ ลูกข้อยก็ได้ใบอยู่นำจั่งซี้นะ เขาเจ้าก็แบบสะออนเนาะ สะออนแบบ เขาเจ้าแบบทึ่งว่า แบบ คือสุดยอดอะ ว่าซั่นนะ แม่ได้ลูกก็ได้ แต่ส่วนมากแม่จะขออิหยัง ลูก คันแม่นแม่แต่งงานกับอันฝรั่งจั่งซี้ บางกรณีเนาะจ้ะเนาะ บางคนเพิ่นก็สิขอวีซ่าแบบตามแม่จั่งซี้นะ ตามแม่จั่งซี้ จั่งซี้เนาะ บัดนี้อันนี่ละในกรณีของเพิ่นกับของข้อย พี่น้อง มา เม้ามอยหอยสัง บ่ได้เบิ่งของขวัญกันละพี่น้อง เฮามาเบิ่งกันค่ะ ของขวัญมีอิหยัง เม้ามอยหอย แม่นอิหยังน้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย เป็นอัน เห็นแล้ว เห็นข้างกล่องแล้ว <laughs> เห็นข้างกล่องแล้วแม่นอิหยัง บ่บอก มาเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้อง มีใบการันตีพร้อม ก็เป็นกองแกงกองแกงสตาร์แตก โอ้ย แม่นหยังเนาะ โอ้ย เป็นโคมไฟพี่น้อง โคมไฟ หลอดไฟ นี่แหละจ้ะพี่น้อง คันผู้ใดบ่ทันได้ฮู้ บ่ทันได้หยังกะ คันเฮาขอวีซ่าขอให้ลูกเลย